วันนี้เรามาขุดมันขี้หนูกันครับทุกคนมันขี้หนูบางคนบอกมันขี้หนูมันคืออะไรวะผมเชื่อทุกคนจะงงนะว่ามันขี้หนูมันคืออะไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับนี่คือต้นของมันขี้หนูนะครับใบมันจะคล้ายๆใบสะระแหน่ทุกคน นี่นะเห็นไหมเนี่ย ใบมันจะคล้ายๆใบสะระแหน่ก็จะมีดอกนี่ดอกของเขาจะเป็นแบบนี้ นะฮะ มันขี้หนูส่วนมากก็จะส่งไปทางภาคใต้นะใต้สุด นะแถวหาดใหญ่ยะลาปัตตานีอะไรไปทางโน้นนะครับทุกคน นะส่วนมากจะไม่ได้ขึ้นไปทาง จังหวัดอื่นทางอีสานทางเหนือกรุงเทพนี่ไม่มีเพราะว่า คนกินไม่เป็นนะครับมันขี้หนู หัวมันก็คล้ายๆมันฝรั่งนะแต่ว่ามันหัวมันเล็ก นะตอนนี้ ป่าเล็กติดเลาะเราก็กำลัง ขุดอยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวเราก็จะไปขุดกันทุกคนจะพาเพื่อนๆไปขุดมันขี้หนูกันครับไปกันจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จริงๆเราต้องใส่ถุงมือนะทุกคนแต่ว่ามือเดี๋ยวมันกดโทรศัพท์ไม่ได้ทุกคน ผมก็เลยปรับโทรศัพท์หน่อย นะ ต้องใส่ถุงมือ ดึง เพราะว่า มือมันจะเละ แล้วก็มีสัตว์บางทีก็มีสัตว์มีพิษอยู่ด้วยนะเวลา เก็บมันขี้หนูเราก็ต้องระวังกันนิดหนึ่ง หัวเล็กๆทุกคนเนี่ยมันจะติดอย่างนี้ก็ขายไม่ได้เล็กไป ผมก็จะเก็บไว้ต้มกินเองไว้แกง มันขี้หนูก็ทำอะไรมันขี้หนูก็คือเอาไว้แกง นะแกงส้มแกงไตปลา พวกแกงส้มแกงไตปลาอะไรพวกนี้เขาใช้ทำขนมหวานด้วยมั่งรู้สึกว่า ผมก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะแยะขนาดนั้น เนี่ยทุกคนเราขุดขึ้นมาอันนี้ยังไม่ได้ หัวโตนะเดี๋ยวจะเอาหัวโตๆขึ้นมาให้ดูทุกคน นี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูหัวโตๆทุกคน นี่นะครับนี่โตหน่อยนี่เท่านี้เกือบเท่านิ้วโป้ง นี่ครับ วิธีเก็บมันขี้หนู นี่ครับอย่างเงี้ยได้อย่างนี้ได้ทุกคน นี่ครับ นี่ได้หมดเลย นี่ครับ อันนี้ยังไม่โตนะมันมีโตกว่านี้ด้วยทุกคน นี่ แต่ว่าก็ใช้ได้ใช้ นี่ หัวเล็กๆนี่เราก็เก็บไว้กินเอง วันนี้ลมแรงครับทุกคนครับลมดูต้นไม้โอ้โหวันนี้ลมสุดๆจริงๆนู่น นี่ครับทุกคน บรรยากาศ ในสวน มันขี้หนู ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเขาเรียกตั้งชื่อเขาว่ามันขี้หนู เนี่ยแต่มันเป็น ของโบราณตั้งแต่โบราณมาแล้วทุกคน วันนี้อากาศร้อนอ้วนเอาร่มมาด้วยเด้ออ้วน วันนี้อากาศร้อนทุกคน เนี่ยจากนั้นเราก็มากอต่อไป นี่ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นกันถนัดหรือเปล่านะเพราะว่าผมใช้กล้องห้อยไว้ที่คอ นี่ครับทุกคน นี่งัดขึ้นมา จะมาดูว่ามีหัวไหม นี่ครับนี่หัวโตๆ คนใต้จะรู้จักกันดีมันขี้หนู ปลูกได้แค่ปีละครั้ง ข้อดีของการปลูกมันขี้หนูคือเขาจะมารับถึงที่ทุกคน เราไม่ต้องวิ่งไปส่ง ถ้าหัวโตๆอย่างของเราเนี่ย ก็ แม่ค้าก็จะแย่งกัน นะแต่ผมก็ขายให้ พี่ผมอีกนะเป็นลูกของป้า นะพี่ผมทำ เกี่ยวกับมันขี้หนูส่งมันขี้หนู นี่ครับทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาไปแกงมัสมั่นด้วยหรือเปล่านะ จากนั้นเราก็เขี่ยดูทุกคนเผื่อมันมีหัวใหญ่หลงเหลืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนเราก็เขี่ยดู ถ้าไม่มีเราก็กบ แทงลงไปครับทุกคนแทงลงไปครับทุกคน แทงแล้วก็งัดครับงัดขึ้นมาครับมาดูว่าหัวมันดกไหม นี่ นี่ครับผมทุกคนนี่ได้ นี่ทิ้ง นี่อย่างเล็กๆอย่างเงี้ยทิ้งแต่กินได้นะทุกคนเล็กๆก็กินได้นะ เอาไปทอดผมทอดกินอร่อย หัวเล็กๆทอดอร่อยทุกคน ทอดแล้วจิ้ม มายองเนส
มึงจะรู้ว่าเก็บตังค์มึงจะมาเลย ห้าตังค์อยากใจเฮ้ย
นี่ครับมาแล้วครับเซียนคืบ <laughs> มาแล้วครับ วันนี้เราไม่มีช่างภาพเรากล้องห้อยคอ
เปลี่ยนชื่อ
เซียนคืบ
เปลี่ยนชื่อให้ใหม่
เซียนหล่อ เซียนหลอ ของจริง ไม่ได้ไปตกปลาหลายวันแล้วทุกคนเดี๋ยวว่างๆเราก็จะไปลุยตกปลากันอีกนะ เนี่ย เพิ่งตื่นเหรอ
ว้าว
นอนดึกเหรอ ทำไมมันร้อนจัง
ป่า
เปิดข้าว
ก่อนไปนะ ว่าไปหา
ไม่งั้นเดี๋ยวจะ กว่าจะทำได้ว่าวสองตัวว่าวหัว วันนี้เรากำลังทำยอด <laughs> เราได้30กว่ากิโลแล้วทุกคน เรากำลังทำยอดกันอยู่ เมื่อก่อนเราอยู่กรุงเทพเราก็เป็นนักแสดงเป็นพ่อค้า แต่ตอนนี้เราเป็น
จ้า30 คูณ 15
45
มั่วแล้ว15 3
เราอยู่ในเมืองเราก็เป็นพ่อค้าเป็นนักแสดงเราไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ยทุกคน พอเรากลับมาต่างจังหวัดมาอยู่บ้านนอกเราก็
450ไหมอ่ะ
มาเป็นเกษตรกรนะฮะ บางวันเราก็จะไป
ใช่
แต่งสวนทุเรียนสวนปาล์มบ้างอะไรเงี้ยทุกคน นะ ก็
ใช่เอา 3 คูณ
ใช้ชีวิต
15 450
แบบนี้ก็มีความสุขดี
445
นะได้อยู่กับลูกๆหลานๆได้อยู่กับธรรมชาติ ยิงนกตกปลา
จ้า ต้องทำเองต้องทำเอง ไม่รู้อ่ะ <laughs>
อะไรไหมอะไรนะ
จะได้500ไหม
ใคร
เรา
เราอะนะ
ลานถาม
ได้
ได้เหรอ
ตอนนี้400กว่าแล้วเว้ย เนี่ยทุกคน เนี่ยเห็นไหมทุกคนลมแบบลมพัดแรง แล้วก็เดี๋ยวเวลานั่นก็จะไป
ตกปลา
ตกปลาไปผูกเบ็ดไปลากเบ็ดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็จะมีบรรยากาศแบบนี้เราจะเอามานำมาฝากเพื่อนๆ กันเรื่อยๆนะทุกคนนะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูแบบคลิปเต็มๆเลยเนี่ยไม่ใช่คลิปเต็มคลิปที่เราตัดต่อแบบสะอาดแล้วเนี่ยก็เพื่อนๆไปที่ช่องป๋ากร นะก็คือช่องของผมนั่นแหละครับอีกช่องหนึ่งชื่อว่าช่องป๋ากรมาแล้วทุกคน นะเพื่อนๆก็จะเห็น ถ้าเกิดว่า ขี้เกียจดู ขี้เกียจเขาเรียกอะไรขี้เกียจดูแบบที่ว่าดึงเวลาเพราะช่องนี้ส่วนมากผมจะเก็บบรรยากาศเวลา ผมเสียดายคลิป ที่ผมถ่ายมาทุกคน ผมเสียดายคลิปที่ผมถ่ายมาแล้วผมก็จะเอาคลิปมาเก็บไว้ในช่องนี้
รายละเอียด
รายละเอียดมาเก็บไว้ในช่องนี้นะฮะ แต่หลักๆเลยของผมก็ที่จะเป็นแบบสนุกสนานก็คือไปที่ช่องป๋ากรมาแล้วนะครับผมทุกคน นะคือช่องนั้นผมจะลงคลิปตัดต่อนะฮะ ช่องนี้ก็จะเป็นช่อง
คลิปที่ตัดต่อเสร็จแล้ว
คลิปที่ตัดต่อเสร็จแล้วแล้วเราก็ไปลงช่องป๋ากรมาแล้วช่องนั้นก็จะหลากหลายนะ ส่วนมากคลิปจะเยอะช่องนู้น ตอนแรกช่องนี้ผมเปิดขึ้นมาก็ทำไปทำไปก็ไม่รู้จะลงคอนเทนต์อะไรทุกคนทีนี้ก็งั้นก็ไหนๆก็เปิดแล้วก็เอาไว้เก็บรายละเอียดของงาน
ฟุตที่เหลือๆเสียดาย
คลิปเหลือ เป็นฟุตงานที่เราลงได้ไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย ก็มาลงเก็บไว้ช่องนี้อย่าลืมนะครับทุกคนไปที่ช่องป๋ากรมาแล้วครับลองไปติดตามดูกดติดตามกด Subscribe ให้ผมทางช่องนั้นด้วยนะครับ เนี่ยจะได้เห็นรายละเอียด มันขี้หนูมันก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะกลิ่นของเขามันเป็นกลิ่นโอ้โหหัวนี่ใหญ่มากเลยทุกคนดู ใหญ่มากเลย มันก็จะมีกลิ่น เฉพาะตัวเป็นกลิ่นของเขาเลยกลิ่นของมันเขาอะมันนี่มันจะไม่เหมือนมันอย่างอื่น จริงจังเลย ตอนนี้นะครับทุกคนครับเรากำลังเร่งมือกันอย่างสุดขีดนะครับผมเพราะว่า เมื่อกี้มีคนแจ้งข่าวว่า คนรับซื้อกำลังจะมาเราก็เลยเร่งมือกันแบบ ไม่พูดไม่จาไม่ปรึกษาใคร
อืม
ยัง ร้อนหมดแล้ว <laughs> ร้อนหมดแล้ว กลัวไม่ทัน กำลังทำยอด
อืม
มีสัตว์ มีสวนสัตว์ในบ้านด้วย
รวยเกินมีสวนสัตว์ในบ้าน
<laughs> เรามีสวนสัตว์ในบ้านด้วยทุกคน งูมั่งตะขาบมั่ง จิ้งจก เขียดกบอึ่งอ่างคางคก แมงป่อง มีหมด บ้านคุณมีอย่างผมหรือเปล่า หักซะงั้น ผมนี่เนี่ยไว้น้องเพชรก่อน มาแล้วลง น้องเจ้าตุด
แสดงว่าเด็กอยู่บ้าน
อืม
ดีแล้วแหละอย่าให้มันมาเลยเลอะ พักชุดนักเรียนไม่ไหว
ตอนนี้คนซื้อมาแล้วนะพ่อค้ามาแล้วพ่อค้ามาแล้วทุกคน โอเคทุกคนนะเมื่อกี้เราก็ไปเอาเสาวรสมาทุกคนนี่ไง น้องเก็บไว้ ให้เดี๋ยวมาแกะดูกัน เนี่ยคืออยู่ต่างจังหวัดอะทุกคนมันหากินอะไรมันก็ คือของกินมัน แทบไม่ต้องซื้ออะเนี่ยอร่อยนะ หวานหอม เสาวรสสดๆจากต้น ผมจะควักมันยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวหาอะไรควักหน่อย มือนี่แหละ อร่อยทุกคน อร่อยมาก ลมพัดแล้วมันหล่นลงมา ผมจะกรีดมันยังไงวะเนี่ย มีดอยู่โน่น กดจะเล็บกด เนี่ยทุกคน ฉ่ำมาก ผมไม่ได้เอามีดมาทุกคน สุดยอดมาก อร่อย ทุบ นี่ทุกคนดู นี่ มันฉ่ำจริงๆ มันอยู่ลึกอะทุกคน กินยากหน่อย <laughs> กินยากหน่อยทุกคน ถ้าเราอยู่ในเมืองเนี่ยทุกคน อะไรที่เราจะกินเนี่ยเราต้องออกไปหาซื้อต้องไปทุกอย่างคือต้องใช้เงิน นะถึงจะได้กิน แต่อยู่เนี่ยอยู่ธรรมชาติอยู่บ้านนอกคอกนาเราเนี่ย ทางใต้เนี่ยเขาจะมีผลไม้รากไม้มันเยอะด้วยทุกคน เอายังไงออกวะเนี่ย นิ้วควัก ทุกคนดู ฉ่ำมาก โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็กินข้าวหิวมากเมื่อกี้ทุกคนตอนแรกกะว่าจะ ไปเก็บผักนะทุกคน ในห้วยนะแต่ทีนี้ คงไม่ทันแล้วทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้มันก็ เย็นมากแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาเก็บ เนี่ยครับผมมะม่วงหิมพานต์นะทุกคนนะ ยอดมันอร่อยนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บเนี่ย ไว้กินกับข้าวตอนเย็นเดี๋ยวต้องทำกับข้าวตอนเย็นอีกทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำอะไรที่ไหนก็คอยติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
หลายๆรอบเข้า
นี่นะครับมันขี้หนูที่เราขุดขึ้นมานะครับทุกคน จากนั้นเราก็จะนำมาล่อนทรายออกนะครับเอาทรายออกผึ่งลมจนมันแห้งหน่อยๆแล้วก็ เอาทรายออก จากนั้นก็เดี๋ยวตอนเย็นๆก็จะมีคนมารับไปนะครับผมทุกคนนนอันนนของหลานกี่วันวะไอ้น้องของหนูกี่วัน
เหมือนแต่ว่าวันเนี้ย
นี่ ทำไมได้เยอะกว่าเราวะ
เขาเก่งเรา อย่าเอามาเปรียบกัน
ไอ้นนเจ้าของสวนก็ต้องได้เยอะกว่าใช่ไหม เราลูกกระจอกใช่ไหม
เขามือชำนาญแล้วค่ะ เราแค่มือสมัครเล่น
นี่ครับทุกคน ดูหัว โตๆกองใหญ่มากเลย นี่จากนั้นเราก็ลงกระสอบทุกคน นี่นะครับ
พี่เหมียงอะแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งกระสอบ
ผลผลิต